สามสิบห้าวันแล้วครับผมกับลำไยแปลงนุชชาตรีแปลงที่ สามนะครับที่เราเรียกว่าแปลงยูคานะฮะณวันนี้ออกมาอีกแล้วแปลงที่แล้วก็กดน้ำหนักไปได้ตามเป้าเลยปีนี้เขาเรียกว่าออกอีกแล้วเหรอนุช ออกอีกแล้วนะครับสามสิบห้าวันแปลงนี้อาจจะช้าหน่อยนะครับถ้าเทียบกับแปลงอื่นๆที่เราทำมาเพราะว่าแปลงนี้ใบเพสลาดตอนทำสารนะครับ ใบเพสลาดตอนทำสารและที่สำคัญปีที่แล้วดกจัดๆเลยนุช ดกจัดๆเลยถ้าใครดูคลิปผมในริวนะครับจะเห็นว่าผมถืออย่างเงี้ย นั่นคือแปลงนี้นะ นะครับใส่เสื้อสีแดงเลยนะครับนะวันนี้เดี๋ยวนุชเดินลงมาดูนุชเดินลงมาดูนะ เป็นแบบไหนบ้างนะครับอัปเดตดูเลยสามสิบห้าวัน นะวันนี้สวยงามแล้วก็เห็นดอกหมดแล้วนะครับ เห็นดอกเกือบทุกยอดแล้วจะมีเขาเรียกว่าใบอ่อนกึ่งกึ่งสะเดาออกมานะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วน่าจะเป็นบล็อกนี้นะครับเป็นบล็อกนี้ข้างบนนี่เห็นหมดละ บล็อกนี้คือนี้นะฮะ ประมาณนี้ครับใช่ ส่วนข้างในเป็นแบบไหนเดี๋ยวเราเดินไปดูกันมาเลย ช่องเดิมฮะ ช่องที่พ่นสารครับ โอ้โห จริงๆแล้วนะฮะ สิ่งที่น่าจะแปลกใจอย่างหนึ่งก็คือ ต้นที่เราโดนตัดไปอ่ะในรอบๆนี้มักจะไม่ค่อยออก แต่ปีนี้ครับปีนี้ก็ให้น้องๆคนงานเน้นฮะเน้นเลยว่าเฮ้ยฉีดทั่วๆหน่อยเว้ยฉีดเปียกกว่าเขาหน่อยก็เลยออกมาหมดแล้วนุชนะครับมันดีออกยังก็พวงทองนุช นี่ฮะโหมีหนอนมาม้วนแล้วเนี่ย นะครับเดี๋ยวเราต้อง
พ่นยาไปกี่วันแล้ว
ฉีดยาแล้วนะฮะเพราะว่าถ้าลำไยออกดีนะครับมันจะมีดอกมันหนีบติดกันนะฮะ สวยงามจริงแล้วครับช่ออ้วนเนาะ
จ้ะ
ช่ออ้วนเลยนะฮะช่ออ้วนๆเลยนะครับถ้าอย่างนี้มันจะยาวไปไหนวะเนี่ย นู่นก็มีหมดแล้วนะฮะ จะยาวไปไหนวะนะ
อย่าวะสิ
ลองเดินทะลุนี้ไหม เราไปดูอีกฝั่งหนึ่งดีกว่านะครับมุมนี้เราดูบ่อยแล้วนะครับมุมนี้เราดูบ่อยแล้วนะครับไปดูอีกฝั่งหนึ่งดีกว่า อันนั้นก็ออกซะโอ้โห ออกยังก็ไม่เคยออก เดี๋ยวก็หาว่าลำไยพักปีเราออกซะ ขนาดนี้อนุช <laughs> เดี๋ยวก็บอกว่าลำไยออกดีพักปีเปล่าวะบางคนเพิ่งเห็นคลิปนี้คลิปแรกไง
อ๋อ
นะครับก็อาทะลุมาฝั่งนี้ก็ได้มา
มีบางคนบอกทำไมไม่บอกสูตร
โอ้โหจะบอกได้ไงแต่ละแปลงพื้นดินก็ไม่เหมือนกันฮะ
ทำไมตั้งไม่ขายตั้งแต่แรก
โอ้โหนี่ต้นเนี้ย เต็มที่เลยออกมาหมดเลยฮะสามสิบห้าวัน นู่นก็เป็นดอกหมดแล้วนะ เป็นดอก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 หมดละ ระยะนี้ทำอะไรกับเขานะครับระยะนี้ครั้งต่อไปเราก็น่าจะต้องใช้ สิบห้าสองสิบเจ็ดกับซิงค์ครับนะครับสิบห้าสองสิบเจ็ดกับซิงค์ยังไม่ใส่โบโลแคลนะครับเพราะว่า มันจะมีใบขิงพวกนี้อาจจะมีโอกาสที่จะกางร่มได้ แล้วอากาศค่อนข้างที่จะมีฝนตกอยู่มาเรื่อยๆวันนี้ก็เพิ่งจะมีแดดเป็นวันที่สองเองนะครับแปลงนี้ก็เหลือครบกำหนดแล้วนะครับอีกประมาณ สองสาม วันก็จะพ่นยาแล้ว ต้นนี้อยากจะบอกเลยว่ามันไม่โตไปไหนเลย แต่ปีนี้โตขึ้นเยอะนะ
จ้ะ
แต่เขาออกอย่างเงี้ยมากี่ปีแล้วตั้งแต่ทำมาออกมาทุกปีเลยนะ นะครับตรงนั้นออกหมดแล้วนะฮะ
ไม่เคยพ้นหัว
ใช่เดี๋ยวเราไปดูอีกมุมนึงนะครับอันนี้เป็นมุมฝั่งขวาของสวนนะครับเข้ามาจะเจอก่อนเลย เราไปดูมุมด้านท้ายของสวนบ้างเป็นไงบ้างไปกันครับ ผมตัดสินใจแล้วครับผมจะพาทุกท่านขี่รถวนดูนะฮะ อันนี้เราก็ไม่ได้เข้าสวนมากี่วันแล้วนุช
สองวันจ้ะ
สองสามวันแล้วนะครับ ฝนตกเยอะด้วยแล้วก็ติดภารกิจนะครับไปเยี่ยมชมสวนลูกค้าใช่ไหมนุช
ใช่จ้ะ
นี่ครับเอาดอกให้ชนหน้ากันไปเลยฮะ
ปึ๊บ
อันนี้คือที่ดูไม่มีเพี้ยไก่แจ้นะ นะครับเพราะว่าตัวยาที่เราใช้ค่อนข้างที่จะโอ้ happy มากๆเลยนะครับกับการป้องกันศัตรูพืชนะฮะ
ทำไมปีนี้ทำสวน เตียนจังเฉพาะแปลงนี้นะ
นะ เพราะว่าเรามี รถไถมาช่วยครับ
อันนี้จะกินตำลึงนะคะตำลึง
นะฮะโอ้โหสวยงามมากนะฮะ นี่ครับก็ใบอ่อนนะครับก็มาเราก็ไม่ได้เบรกใบนะครับพี่น้องทุกท่านดูนะครับเอาดูใกล้ๆเลยได้ครับเห็นไหมฮะ ก็ไม่ได้เบรกใบก็ใช้สิบ ห้า สอง สิบเจ็ดบวกซิงค์นะครับ ก็จะทำให้การพัฒนาของดอกอะครับมันเป็นไปตามใจเรามากๆเลย แนวทางการทำลำไยแบบนี้ครับผมเชื่อว่าถ้าเกิดใครได้สัมผัสนะครับจะรู้สึกมีความสุขแน่ๆเพราะว่าดอกมาตามใจเลยอะ ปุ๋ยกิฟฟรีนมีดีตรงที่ไหนรู้ไหมนุช
จ้ะ
ถ้าพูดมีดีทุกตรงอะ ตรงไหนอยากทำดอกได้ดอก
ส่ง
ใช่อยากสะสมอาหารก็ได้ใบ ใหญ่อ้วนข้อใหญ่นะครับอยากทำลูกใหญ่ก็ได้ลูกใหญ่จริงๆนะครับนี่นี่มุมนี้ก็มีนิดนึงนี่
เราก็ว่าเราเป็นคนช่างเลือกแล้วเนาะถ้าไม่ดีเราก็คงไม่
ใช่ อ่าให้นุชแพนมาดูฝั่งนี้มั่ง นะฮะแปลงนี้สิบไร่นะครับ สิบไร่อ่าดูดูเดี๋ยวผมถือให้นะฮะ นะฮะ เซ็นเซอร์รถก็ไม่รู้จะร้องไปไหนฮะเนี่ย เจอหญ้ามันก็ร้อง นี่ครับก็ออกมาให้เห็นแล้ว
ออกหมดเลยเนาะ
เขาเรียกว่าทุกกิ่งฮะเห็นไหมฮะ
สวย
เดี๋ยวให้นุชแผ่นไปมุมนู้นดีกว่าเดี๋ยวผมจะชนต้นลำไยซะก่อน
แล้วก็คนที่ใช้สูตรชาตรีก็คือออกดีกันหมด จริงๆเลยอ่ะปีนี้แบบ สวยมาก เรารับรู้ความรู้สึกของคนที่อารมณ์ของ ลำไยออกดีเนาะ ว่าปลื้มใจขนาดไหนเพราะฉะนั้น คนที่มาใช้สูตรเรานะคะก็จะต้องได้รับอารมณ์แบบนี้เช่นกัน มั่นใจได้เลยนะคะ
นี่ครับดูฝั่งนี้นี่พาดูฝั่งนี้หน่อย อ่าฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้เป็นฝั่งที่เราเคยมาถ่ายทุกปีนะครับ
น่าเดินมากดับเครื่องดับเครื่องดับเครื่องต้องเดินแล้ว
นะฮะ เราต้องเดินฮะเดินเดี๋ยวป้าเดินหน่อยฮะ
ไม่ไหว สวยเหลือเกิน
ฝั่งนี้นะครับ โอ้นี่นะฮะดูทางดิครับ ไป
ตรงนี้เป็นลำไย
เดี๋ยวนุชบอกเอ้ย ตรงนี้เป็นลำไยที่เราเรียกว่าเมื่อก่อนนะครับเป็น โอ้ดูดูทอง เป็นเรียกเขาเรียกว่าเมื่อก่อนเป็นลำไยเห็บหมานะครับ
ใช่
คือหัวลิงเลยแหละครับ คือลำไยที่ใบไม่สมบูรณ์แล้วดินแฉะ นะครับแล้วก็จะมีช่อหนึ่งหลายเบอร์แต่ตั้งแต่เรามีบูคีเลตเกรดวอลเข้ามานะครับก็ทำให้สภาวะแวดล้อมของตรงนี้ฟื้น
ใช่
ฟื้นฟื้นอย่างเยอะเลยฮะ
แปลงนี้ถือเป็นพรีเซนเตอร์ของเกตวอลเลย
ใช่ครับเกรดวอลเลยนะฮะ
บริษัทเคยมาถ่ายทำนะคะ
แปลงน้ำท่วมแปลงหัวลิงลูกไม่เสมอ นะครับถ้าคนที่รู้มากที่สุดคือคือคนที่อยู่ใกล้สวนเรา นะครับใครอยู่ใกล้สวนเราจะเห็นว่าโซนนี้แฉะจริงๆประมาณห้าสิบกว่าต้นนะครับ เดินมาดูนุชโอ้โหใบงามมากปีนี้ แล้วพามาดูนี่ฮะ ใบจะใหญ่กว่าใบล่างครับมาดูดิ ใบส่งดอก กิ่งเท่ากับยอดเท่ากับ <laughs> อันนี้คือยอดที่มาพร้อมดอกนะ ใหญ่มาก และใช้เวลาไม่เกินสิบวันน่ะใบที่ออกมาเล็กๆแบบนี้แก่ไวมาก แล้วก็ได้ดอกที่ชัดเจนนะครับเดินมาดูอีก โอ้โหเต็มที่เลยนุช เต็มเปี้ยฮะ
ถามก่อนตั้งแต่ทำสารมาเคยเดินมาโซนนี้ไหม
น่าจะครั้งแรกครับ ตั้งแต่ทำนี่เดินมาพร้อมกันเลยนะ สาบานเลยนะสาบานเลยเดินมาพร้อมกันเลยนะครับ ด้วยเกียรติของข้าข้าขอบอกว่า คุณกับเราเดินมาพร้อมกันวันนี้ครับ และเราก็ได้ถามน้องๆคนงานเฮ้ยไอ้น้อง มันออกมั่งเพราะว่าลำไยเท่าแก่บอกมันบอกออกมาทุกต้นเลยเท่าแก่ เต็มเปี้ยครับเต็มเปี้ย สวยงามจริงฮะสวยงามจริง เดินมาดูหน่อยไหมนุช ว้าว
ส่วนโซนนี้ก็ฝากน้องข้างสวนดูให้
ใช่น้องข้างสวนบอกก่อนมาแล้วครับพี่ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูโซนต่อโซนอื่นต่อ เดี๋ยวเราพาเดินดูต่อนะครับ โดยการเดินดูโดยการขึ้นรถ <laughs> โซนนี้ครับที่ผมบอกไว้ไงฮะถ้าเกิดใครดูคลิปเก่าเราก็จะเห็นว่า มันอยู่มุมไหนนะครับมุมนี้จะมีปัญหาทุกปีเลยก็คือลูกแดง หัวลิงเห็บหมา อะไรเงี้ยครับแต่สามปีที่แล้วนะครับไม่มีปัญหาเลย แล้วก็แฉะขนาดไหนก็ดูครับมีร่องน้ำนะครับ มีร่องน้ำ มีผักบุ้งนะครับแล้วดูดิฮะดอกหมดเลยใช่ไหมนุช
ใช่จ้ะตรงที่แฉะจ้ะ
นะครับแฉะจัดเลยฮะ นุชระวังหน้านะครับกิ่งโดนหน้าแล้วนะครับ แล้วก็ต้นนี้ครับ เป็นต้นที่เราถ่ายคลิปปีที่แล้วครับ คือที่มันลูกใหญ่ๆเป็นพวงอ่ะจะเห็น background ข้างหลังเป็นลูกลำไยนะตอนนี้ครับ ก็มี ดอกนะครับ ต่อยอดบนใบแล้ว โอ้โหมองเข้าไปข้างในขนาดแอบมองยังเห็นดอกอะนุช นุช เขาเรียกมองทะลุช่องยังเห็นดอกอะ ข้างในนุ่นดอกหมดเลยนะ นี่ครับก็ได้ขี่รถดูสวนผมไปเลยนะครับ ดูความเก็บใบขนาดเก็บใบแล้วนะนุช ขนาดเกตใบทิ้งเลยนะครับยังใบยังร่วงมาปิดฮะ
ร่องน้ำร่องน้ำ
นี่ร่องน้ำฮะ โอ้โหมุมนี้ก็ยังออกเต็มที่เลยปีแล้วก็ตัดต้นไปปีแล้วก็มาถ่ายตรงนี้นะ ตามนะตอนนี้ก็เป็นดอกแล้วนะฮะ
ก็ยาวนะ
ใช่ครับ เป็นไงครับบรรยากาศสวนผมได้ขี่วนรอบไปตรงนี้เราไปทางนี้นะฮะอ้อมไปสี่เหลี่ยมเลยเข้ามาตรงกลางสวน ที่ดูมาก็เก็บดอกอีกนิดหน่อยนะครับก็น่าจะเต็มร้อยเปี้ยๆนะครับณวันนี้เดี๋ยวไปเต็มร้อยดีกว่าสักเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ก็พอแล้วครับ มาดูนี่ฮะ อันนี้คือ โซนที่เรามาถ่ายกันบ่อยๆจะเห็นการพัฒนาของดอกนะครับมีใบอ่อนมาบ้างนะครับอันนี้คือจะให้เห็นว่าถ้ามันมีเพี้ยไก่แจ้กินนะครับมันจะได้ข้างบนอันนี้ต่อออกมาสองยอดเลยนะนุช ออกมาก่อนมีใบอ่อนแล้วออกดอกข้างบนอีกนะ นะครับนี่น่าจะมีหนอนแล้วนะครับหนอนน่าจะลงแล้วมีแนวโน้มของการม้วนใบแล้วนะฮะ ดูตัวนี้ครับมีดิ้นไหมฮะ มีครับมีตัวเล็กๆนะฮะกำลังทำรังก็คือระยะระยะนี้ก็ปล่อยไม่ได้เลยครับประมาณ หกเจ็ด วันก็ต้องรีบพ่นนะฮะ นี่ครับมีหมอนอนม้วนใบแล้วเดี๋ยวเราต้องจัดการแล้วครับอีกสองวัน ตามกำหนดคิวพ่นนะครับขอบคุณนะครับที่ติดตามชม ช่องทางนำสวนลำไยกับนายชาตรีนะครับและสามารถดูคลิปย้อนหลังได้ในช่องทางของเรานะครับมีตลอดเลยนะครับแล้วก็อยากปรึกษาเราทักเรามาอยากเป็นลูกค้าเราทำไงนุช ทักเรามาได้เลยนะฮะ เรายินดีแนะนำและยินดีเป็นที่ปรึกษาให้กับท่านนะครับ ผมชาตรี ไปก่อนครับ ลืมลืม ลืมบอกไปว่าผมมีตากล้องสวยๆนุชเป็นตากล้องนะครับไปก่อนครับ